ครับ วันนี้มาลูกขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้กับสองทีมครับ สีฟ้าดำนี่เป็นทางฝั่งของนางลำไยตัวแม่ครับ ส่วนทางฝั่งสีดำขีดเหลืองนี่เป็น ทางฝั่งของจันดุมทีมครับขอบคุณครับพี่
จันดุมกับลำไยครับ
ขอบคุณมากครับ แหมต้องชื่นชมครับวันนี้กระติบน่าจะ ไม่หนีแล้วครับ ทีมเต็งวอลเลย์บอลหญิงตกไปแล้วครับโนนสูงศรีธานีครับ ลงไปก่อน ขอบคุณท่านอาจารย์ประกอบชัยกับคุณครูต่ายครับ กัลยาพรครับ score sheet นี่โอ้ยไม่ต้องห่วงครับ คำบอร์ดมาเป็นเกือบยี่สิบปีครับ โอ้โห ใจเย็นครับนี่ ทีมงานกองเชียร์นางลำไยอยู่ตรงไหนครับ ขึ้นไป ถ้าชิงกันเองนี่น่าจะแบ่งกันนะครับผมขอแบ่งด้วยนะครับ นี่ เอาละครับโค้ชตั้มโค้ชตั้มบอกช่วงนี้ขอถ่ายรูปนะครับ นี่ทีเด็ดครับ เบอร์สองครับ สาวสวยประจำทีม พร้อมครับเป็นทางฝั่งของนางลำไยครับตัวแม่เสิร์ฟ พร้อมครับทั้งสองทีม สาวสวยประจำทีมก็น่าจะเป็นจันดุมเบอร์หนึ่งแล้วครับ ลูกนี้บอลแรกเป็นยังไงใช้ได้ ไหลหลังมาโอ้โห นี่ อย่ากระโดดสูงมากครับเบอร์หนึ่งครับเดี๋ยวพื้นสนามผมจะทรุด แค่ยอมยอมครับแค่ยอมยอม โอ้โหมาแล้วครับจัดเต็มเลยครับรองอ้อย เอาออกครับนี่ก็ให้การสนับสนุนครับรองอ้อยกับรองโก้ เบอร์สิบแปดลงไปครับ นี่ก็เป็นรุ่นเยาวชนขึ้นมาครับจันดุมทีม โอ้โหบอลทัดแม่นิดเดียวครับ เอาละครับสตาฟโค้ชเนี่ยมันต้องนั่งคู่กันแบบนี้ครับ โอ้โห ทีเด็ด ไปที่ผู้เล่นเบอร์สิบเก้า เบอร์สิบเก้าเสิร์ฟบอลแรกดีครับ โอ้โห เดี๋ยวผมผมจำไม่ได้ว่าเบอร์ห้านี่เมื่อวานนี้ใส่กางเกงลูกเสือไหมครับใช่ไหมอ่าใช่ไหมใส่กางเกงทหารนะครับ กางเกงพวง น่าจะกินทั้งกองทัพแหละครับ ลูกนี้แก้มาโอ้ยน้องเขียวหรือน้องแอน โอ้โหลูกนี้เป็นไงครับ แม่ออกไปครับ โอ้โห รองเท้า ลูกนี้เป็นเช็ดไหลบอลแรกมาเซิร์ฟ โอ้โหลูกนี้ไม่ทัดครับ ผู้ตัดสินว่าไม่ทัดก็ออกครับ ไม่มีปัญหาครับ challenge challenge เท่านั้น เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าครับเดี๋ยวเราจะเอากล้อง มาติดตั้งให้ครับ นี่น้องแอนครับสาวสวย โอ้โห ลูกนี้ครับล้ำหน้าครับลูกนี้ล้ำหน้าครับเดี๋ยว ออกใช่ไหมครับ นิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับ ลูกนี้นี่ อ้าวโหครับเบอร์สิบแปด เลื่อนครับสนามเรา เลื่อนนิดเดียวครับที่เหลือเลื่อนเยอะครับ เป็นทางฝั่งของนางลำไยครับตามอยู่สามต่อห้า ลูกนี้บอลฮุกลงครับ ยังได้นี่ปล่อยครับไม่มีใครแย่งกันแล้วครับ ลูกนี้ว่ายังไงไหลหลังมาโอ้โห นิดเดียวครับ เหมือนเหมือนนางลำไยตัวลูกครับยังไม่ได้จริงในเซตแรก เอาตั้งนานแล้ว ลูกนี้มาเป็นยังไงครับบอลแรกดีครับ จะไม่เหลืออะไรนะครับ โอ้โห เบอร์สาม อ่าสามก็ประหยัดทัวร์ได้เข้าชิงบาสแล้วนะครับโอ้ไม่ธรรมดา ตอนนี้เป็นยังไงครับเบอร์สิบแปดเสิร์ฟครับ บอลฮุกลงด้วย บอลแก้เป็นยังไงครับเบอร์เก้าของจันดุมทีม บอลแรกดีเป็นฝ่ายลุกลูกนี้โอ้โห ตีทัดอย่างเดียวนะครับ เบอร์สามนี่ เหมือนตีไปนี่มีความอัตใจบางอย่างนะครับ ทื่นทื่นเลยครับ ลูกนี้เสิร์ฟมาเบอร์หนึ่ง ตั้งสวยย้อนยังได้ครับลูกนี้แก้ แก้มาต่างคนต่างแก้ลูกนี้ว่ายังไงเบอร์สามโอ้โห ทีมงานจันดุมครับมาหมดหมู่บ้านครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรองครับแต่เราก็สู้ครับ สกอร์นำอยู่เจ็ดต่อห้า ออกคือกันครับ แม่ปั้นกันเป็นทีมงานครับ ไปที่เบอร์สามครับเบอร์สาม โอ้โหกับพลิกเน็ตครับ รู้สึกว่าจันดุมนี่จะอาศัยความผิดพลาดของฝั่งตรงข้ามครับเป็นแต้ม ไม่ใช่นะครับนี่เรามาดูลูกนี้ครับ เล่นเบอร์สาม นี่ บอลแรกดีว่ายังไงบอลโอ้โห แกกินทหารเป็นอาหารหลักครับเบอร์ห้าครับเมื่อวานแกบอกว่าเอากางเกงของสามีมาใส่ครับ วันนี้สามีต้องเข้ากรมครับ เลยไม่รู้เอากางเกงใครมาใส่ทีนี้ ข้างบ้านชัวร์ โอ้โหบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่แต่ตัวเซตเรา เคลียร์ แม่ โอ้โหครับสกอร์เป็นไงครับเก้าต่อเจ็ดครับ จันดุมทีมนำ ไหนนะ เอาคุณลูกเสือเอาแล้วทีนี้ โอ้โห เบอร์สิบเจ็ดครับ นี่ อ่าเบอร์สอง โอ้โหครับเอาเอา ล้นมา แม่ นิดเดียวนิดเดียว ขอบคุณครับนี่ ขอบคุณทีมงานกองเชียร์จันดุมครับแม่ นี่ สุดยอดสุดยอด ผู้ให้การสนับสนุนก็มีท่านรองก้อยรองโก้ ยังได้ครับอย่าระวังขัดขากันเบอร์เก้า แม่ตีเสียครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ ตอนนี้สกอร์ตีตื้นขึ้นมาครับเก้าต่อสิบครับ ก็ขอต้อนรับผู้ชมผู้เชียร์ทุกท่านครับ โอ้โหลูกนี้ เอาแล้วบอลไหลมาแม่โอ้โห แม่ รับไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ท่าต้องสวยไว้ก่อนครับเบอร์หนึ่งครับ คนน่ารักครับ ไปที่เบอร์ห้าครับวันนี้แกมาลูกของเกลูกเสือ โอ้โห แม่ไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตาครับโคตรโหด ไปแล้วครับโอ้โหทีมไหนครับ พันผ้าสบายเฉียงมาเลย ลูกนี้มาเป็นเช่นไร ได้โตกลับครับน้องแอน บอลโอ้ ทัดบอลไอ้เขาเรียกว่าฟาวครับ ติดเน็ตครับติดเน็ต ฟาวบล็อกฟาวบล็อก นี่ เบอร์ห้าครับขมิบตูดเสิร์ฟนิดนึงครับ โอ้โห โคตรนิ่ง ลูกนี้ ไหลหลังมายังได้ครับโอ้โห หน้าตาแกก็โหดอยู่แล้วครับตีนี่โคตรพ่อโคตรแม่โหดจริงครับ เบอร์สาม เบอร์ห้าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหท่าแกเสิร์ฟนี่เหลือรับประทานจริงครับ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับ สกอร์ยังถือว่าสูสีครับสิบสี่ต่อสิบครับ เบอร์หนึ่งให้กำลังใจเพื่อนนะครับบอลแรก ของป่า อ่าเสียงดังมาแล้วครับ สนามเราจะลื่นเล็กน้อยนะฮะ นี่ก็คือสนามซ้อม นี่คือสนามซ้อมของเจ้าหล่อนหลายๆท่านนะครับ น้องแอน โอ้ ฟาวบล็อกครับ ติดเน็ต ลูกนี้นี่ครับเบอร์หนึ่ง ตีมายังได้ครับลูกนี้ว่ายังไง ตีแบบหยอมๆขอเองไหม แม่โอ้ย แม่ ถ้าเมื่อสักครู่นี่ไข่ลิ้นออกมาให้ผู้ชมได้เห็นเลยครับ แม่ใครบอกหนูไม่มีไข่หนูตัดไปแล้ว น้องแอนว่างั้นครับ อ้าวขออนุญาตเปลี่ยนตัวเบอร์แปดออกเบอร์สิบเก้าครับ โอ้โหท่าเสือฝึกน้องแอน น้องแอนนี่สาวหน้ามนคนดอนชมพู ไปที่น้องเบอร์หนึ่งครับบ้านจันดุมตีโอ้โห เอาแล้วครับ ตัวจริงนี่ยังไม่ลงนะครับเบอร์เก้านะครับน้องปอนโอ้ยครับมาแล้วครับขวัญมาแล้ว ไอ้เดี๋ยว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  อ้าวลูกนี้เสิร์ฟมา ตีอ้าวรับให้ครับใจดีครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับนี่คือประสบการณ์ล้วนๆครับ ท่านมีเงินสัก สิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยท่านไปหาซื้อประสบการณ์กระป๋องไม่มีนะครับตามร้านสะดวกซื้อ ลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับ แม่เบอร์สิบแปดนางลำไย ยังได้ครับยังได้ครับไม่เป็นไรครับ ของจริงครับ รอบนี้ของจริงครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับ โอ้โห ลูกนี้ดีครับเบอร์สิบ ประตูก็จับได้วอลเลย์บอลก็เซตดีโอ้สุดยอดทีมงานจากดอนหวาย โอ้โหครับถึงขนาดซื้อเสื่อมาปูนั่งเลยนะครับโอ้ที่ไหนครับโอ้สุดยอด แม่ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอเวลานอกครับเวลานอก ผมอยากเห็นเบอร์เก้าลงครับทำไมจะได้เห็นเป็นขวัญตาเนาะ น้องกรน้องกร ฮะ ไม่อยากลง ขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ทีมงานจันดุมลองอ้อยลองโก้นี่เจอของแข็งครับ หนักอีหลี ทางฝั่งจันดุมบอกว่าวอลเล่อาจจะสู้ไม่ได้แต่ถ้าเตะบอลเนี่ยลองสัก อ่าใช่ใช่ใช่ โอ้เอาครับเชิญครับนักกีฬาสองทีม ทีเด็ดก็เบอร์สามนางลำไยนะครับ ชื่นชมเบอร์ห้าครับ เรามาดูครับพรุ่งนี้แกจะเปลี่ยนลุคเป็นอะไรครับ น่าจะใส่จีนสติงมาเตะเอมาตีไม่ได้หรือเปล่า โอ้โห อ่าเบอร์สอง เบอร์สองลงไปอีกครั้งหนึ่งครับกัปตันทีมครับ สาวสวยประจำทีม ลูกนี้บอลเสิร์ฟมาได้ครับบอลแรกดี บอลไหลหลังมาโอ้โห ลูกนี้เป็นเช่นไรครับเบอร์สิบเก้า มาที่ผู้เล่นเบอร์สิบโอ้ ลูกนี้แม่นิดเดียวครับ เบอร์สิบเจ็ดบอกขอโทษพี่ๆเลยครับ ขอโทษขอโทษตรงนั้น สกอร์สิบสี่ต่อยี่สิบครับ แม่ แรงหมดครับ เบอร์สามครับ จอมโหดแห่งนางลำไยครับ กลับวางขาผู้สนับสนุนโอ้โหสุดยอด มีหวังขาด้วย โอ้โหลูกนี้ แม่ ทำไงผมจะเห็นนะครับเนี่ยกราบวางขาผู้สนับสนุน เข่าแล้วสายตาโคตรยาวเลย มองไม่เห็น เดี๋ยวครับขออนุญาตขออนุญาตเปลี่ยนตัวเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ พอดีแกมาสะกิดครับอาจารย์ธเนศแกมองแต่ตาต่ำครับ อ่าสะกิดครับทีหลังถ้าจะเปลี่ยนตัวครับล้วงไข่ผู้ตัดสินเลยครับ อ่ะอ๋อนี่ถีบเลย โอ้โห คู่ไหนครับคู่ไหน คู่ไหน เพื่อ คู่ห้าโอเคครับคู่ห้าเดี๋ยวตีกับทางนี้เลยครับ ทีมงานผู้ตัดสินด้วยครับโอ้โหพี่ตั๊ก โอ้ทีมงาน ขนมาครับกองเชียร์ลองอ้อยครับแค่สามขวดครับจะมาทันทีครับ แม่ มีธงด้วยครับปีศาจสีชมพูครับ โอ้โหสุดยอด ก็ขอต้อนรับทีมงานปีศาจสีชมพูครับแม่มาแล้ว เพื่อ ขอบคุณครับขอบคุณครับมาร่วมชมร่วมเชียร์ครับ เอ้าไปไหนล่ะผมไม่ได้ไล่ อ๋อไปยกสนามก่อนนะ ทีมงานคันคายครับ ไปแข่งฟุตบอลมาแม่ เอาละครับเบอร์สิบครับ ผู้รักษาประตูจอมหนึบ ตีมาให้ง่ายๆบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหระวังครับระวังระวังครับ ขึ้นแท่นแล้วครับ แมตช์พอยต์ของทางฝั่งวิไอจันดุมทีม ลูกนี้เป็นยังไง ยังได้ครับ ว่ายังไง โอ้โห แม่ อ่านักกีฬาสองทีมหลังเซตครับ เบอร์ห้าตีเมื่อสักครู่นี้เหมือนแม่ เหมือนผัวไม่ให้บอลด้วยนะ เอาแล้วเอาแล้วครับมา เอาเหมือนเดิมอุ้ย
อ้าวดีลูก ครับ
อ๋อ ลืมครับอ่ะ